สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอแผนการจัดจำหน่ายสาหร่ายมากุนะคะ องค์ประกอบของแผน 1. ผลิตภัณฑ์ที่จัดจำหน่าย 1.1 สินค้า สาหร่ายม้วนอบกรอบ 1.2 ลักษณะของสินค้า ประเภทขนมอบกรอบ วัตถุดิบ สาหร่าย ผงปรุงรสชาติ สี สีเขียวเข้มดำ รูปลักษณ์สาหร่ายม้วนโรล 1.3 ขนาด 7 แท่ง 14 กรัม 1.4 การบรรจุและจัดส่ง บรรจุในซองพลาสติก จัดส่งเองตามออเดอร์คำสั่งซื้อ ด้านราคา 2.1 ราคาขายปลีกและราคาขายส่ง ราคาขายปลีกห่อละ 20 บาท ขายส่งไม่มีการขายส่ง 2.2 ต้นทุนสินค้า สาหร่าย 1 ห่อตกห่อละ 12 บาท 2.3 ส่วนลดและรายการส่งเสริมการขายอื่นๆ 3 ถุง 50 บาท 6 ถุง 100 บาท 2.4 ค่าจัดส่ง จัดส่งฟรีในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง 2.5 นโยบายคืนเงิน ไม่มีนโยบายการคืนเงินค่ะ
ด้านการจัดจำหน่าย จำหน่ายสินค้าเองและฝากขายกับร้านขายของชำทั่วไป การจัดส่งสินค้า จัดส่งเองในเมืองนครราชสีมา มหาชัย 30 กันยา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน นครราชสีมา ระยะเวลาการจัดส่ง จัดส่งตามเวลาที่กำหนดไม่เกิน 1-2 วัน การบริการลูกค้า เบอร์ติดต่อ 0615453588 บริการหลังการขาย สามารถเคลมสินค้าฟรี หากสินค้าเกิดความเสียหาย และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเก็บสินค้าค่ะ ระบบการจัดการสินค้า ทำการสั่งตามยอดสั่งซื้อที่ลูกค้าสั่ง มีการสต็อกสินค้าก่อนการกระจายสินค้าค่ะ ด้านการส่งเสริมการตลาด การโฆษณา โพสต์โปรโมททางแพลตฟอร์มออนไลน์ใน Facebook หรือแพลตฟอร์มอื่นๆ การประชาสัมพันธ์ การบอกปากต่อปาก โพสต์รูปภาพสินค้า และโปสเตอร์ สำหรับร้านเราไม่มีการขายโดยใช้พนักงานค่ะ การส่งเสริมการขายมีโปรโมชั่นในการลดราคาเมื่อซื้อตามกำหนด การตลาดทางตรง เสนอข้อมูลผ่านสื่อสาธารณะในด้านต่างๆ เช่น มีป้ายโฆษณาทางออนไลน์ วิเคราะห์พฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมายโดยใช้ 6W1H Who ใครอยู่ในตลาดเป้าหมาย ตลาดเป้าหมายของร้านเราคือกลุ่มลูกค้าทั่วไปค่ะ What ผู้บริโภคซื้ออะไร ผู้บริโภคต้องการซื้อขนมทานเล่นกินง่าย Why เพราะเหตุใดผู้บริโภคจึงซื้อ เพราะอร่อย ราคาถูก และมีรสชาติที่หลากหลาย คุณภาพและมีความคุ้มค่าค่ะ Whom ใครมีส่วนร่วมในการตัดสินใจซื้อ เพื่อน When ผู้บริโภคซื้อเมื่อใด สามารถซื้อได้เมื่ออยากกินขนมที่กินง่าย มีความถี่ในการซื้อปานกลาง Where ผู้บริโภคซื้อที่ไหน สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ ร้านขายของชำที่วางขาย How ผู้บริโภคซื้ออย่างไร ผู้บริโภคตัดสินใจจากการอ่านรีวิวสินค้า หรือการบอกปากต่อปากจากผู้ที่เคยซื้อนั่นเองค่ะ